กระแสฟุตบอลและฟุตซอลในอาเซียนเวลานี้ต้องบอกเลยว่าร้อนแรงแบบหยุดไม่อยู่ เพราะในที่สุดก็ได้บทสรุปครบทั้ง 4 สโมสรที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงเจ้าอาเซียน ท่ามกลางดราม่าเกมเดือด และฟอร์มการเล่นที่สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าฟุตบอลระดับสโมสรของภูมิภาคนี้ก้าวไกลขึ้นมากเพียงใด โดยไฮไลท์ที่แฟนบอลทั้งอาเซียนจับตาแบบไม่กระพริบตาหนีไม่พ้นบิ๊กแมตช์ระดับตำนานระหว่าง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่จากประเทศไทยที่ต้องโคจรมาปะทะกับยะโฮร์ ดารุล ทักซิมมหาอำนาจลูกหนังจากมาเลเซียในเกมที่ไม่ใช่แค่การแย่งถ้วยแชมป์แต่คือศักดิ์ศรีของสองลีกสองประเทศและสองแนวคิดฟุตบอลที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ขณะเดียวกันอีกฟากหนึ่งของวงการกีฬาอาเซียน โต๊ะเล็กอินโดนีเซียก็สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทวีปเอเชีย หลังโชว์ผลงานสุดโหดจนถูกยกให้เป็นหนึ่งในชาติที่พัฒนาเร็วที่สุดในฟุตซอลยุคปัจจุบัน บรรยากาศก่อนเข้าสู่รอบชิงเจ้าอาเซียนเต็มไปด้วยความคึกคัก แฟนบอลจากทุกประเทศต่างถกเถียง วิเคราะห์และคาดเดาผลการแข่งขันกันอย่างดุเดือด เพราะทั้ง 4 สโมสรที่ผ่านเข้ามาล้วนไม่ใช่ทีมธรรมดา แต่เป็นตัวแทนของความสำเร็จความต่อเนื่อง และการลงทุนอย่างจริงจังในระบบฟุตบอลอาชีพ หลายปีที่ผ่านมารายการระดับอาเซียนถูกมองว่าเป็นเพียงเวทีรอง แต่ปัจจุบันมันกลายเป็นสนามพิสูจน์ศักยภาพของสโมสร ที่พร้อมจะก้าวไปท้าทายระดับเอเชียอย่างเต็มตัว และสิ่งนี้เองที่ทำให้ทุกแมตช์มีความหมายมากกว่าผลแพ้ชนะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังคงยืนหยัดในฐานะสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดทีมหนึ่งของอาเซียน ด้วยโครงสร้างสโมสรที่แข็งแกร่ง การบริหารจัดการที่ชัดเจนและการพัฒนานักเตะอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นไทยหรือแข้งต่างชาติ บุรีรัมย์แสดงให้เห็นถึงมาตรฐานที่สม่ำเสมอ เกมรุกที่ดุดันเกมรับที่มีวินัยและสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งในเกมใหญ่ เส้นทางสู่รอบชิงของพวกเขาไม่ง่ายเลย ต้องผ่านคู่แข่งที่เล่นด้วยแท็กติกหลากหลาย บางเกมต้องอาศัยความอดทนบางเกมต้องใช้ความเฉียบคมในจังหวะสุดท้าย แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดคือประสบการณ์ในเกมระดับสูง ทำให้นักเตะบุรีรัมย์รู้ว่าควรเร่ง ควรผ่อนและควรปิดเกมตอนไหน ในฝั่งของยะโฮดารุนทักซิมสโมสรจากมาเลเซียรายนี้คือภาพสะท้อนขององค์การยกระดับฟุตบอลด้วยเงินทุนควบคู่กับวิสัยทัศน์ พวกเขาไม่ได้แค่ซื้อนักเตะดังแต่สร้างระบบที่ทำให้ผู้เล่นทุกคนเข้าใจบทบาทของตัวเองยะโฮเล่นฟุตบอลที่เน้นการครองบอล การต่อบอลบนพื้น และการเคลื่อนที่อย่างมีแบบแผน ความเร็วและความแข็งแกร่งของนักเตะทำให้พวกเขาสามารถกดดันคู่แข่งได้ตลอด 90 นาทีเส้นทางสู่รอบชิงของยะโฮเต็มไปด้วยเกมที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ และความกระหายที่จะพิสูจน์ว่าพวกเขาไม่ได้เก่งแค่ในลีกมาเลเซีย แต่พร้อมยืนในระดับอาเซียนอย่างสง่างาม เมื่อบุรีรัมย์ต้องมาเจอกับยะโฮ สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่รายชื่อนักเตะหรือสถิติที่ผ่านมา แต่คือการปะทะกันของแนวคิดฟุตบอล บุรีรัมย์เน้นความสมดุลเล่นเกมรับและรุกอย่างมีวินัยขณะที่ยะโฮเน้นการครองบอลและบุกอย่างต่อเนื่อง เกมนี้จึงอาจถูกตัดสินด้วยรายละเอียดเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกตั้งเตะความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาที หรือการตัดสินใจของโค้ชในการเปลี่ยนตัว นักเตะตัวหลักของทั้งสองทีมต่างมีประสบการณ์ในเกมใหญ่ระดับเอเชีย ทำให้แมตช์นี้ถูกยกให้เป็นบิ๊กแมตช์แห่งปีของอาเซียนอย่างแท้จริง อีกสองสโมสรที่ผ่านเข้ามาสู่รอบชิงก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กัน พวกเขาอาจไม่ได้ถูกพูดถึงมากเท่าคู่บุรีรัมย์กับยะโฮ แต่เส้นทางของแต่ละทีมเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและการพิสูจน์ตัวเอง บางทีมอาศัยพลังของนักเตะท้องถิ่นที่เล่นร่วมกันมานาน บางทีมใช้ความมสดของดาวรุ่งผสมกับประสบการณ์ของแข้งอาวุโส สิ่งเหล่านี้ทำให้รอบชิงเจ้าอาเซียนปีนี้ไม่ได้มีแค่เกมเดียวที่น่าดู แต่ทุกคู่ล้วนมีคุณภาพและความเข้มข้นสูง ในมุมของแฟนบอลไทยเกมของบุรีรัมย์ไม่ใช่แค่การเชียร์สโมสร แต่คือการเชียร์ศักดิ์ศรีของฟุตบอลไทย เพราะผลการแข่งขันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของไทยลีกในสายตาอาเซียนและเอเชีย หากบุรีรัมย์สามารถคว้าแชมป์หรือทำผลงานได้ดี จะเป็นการตอกย้ำว่าไทยลีกยังคงเป็นหนึ่งในลีกชั้นนำของภูมิภาค และเป็นแหล่งพัฒนานักเตะที่มีคุณภาพ ในขณะเดียวกันแฟนบอลมาเลเซียก็หวังว่ายะโฮจะเป็นตัวแทนแห่งความภาคภูมิใจ พิสูจน์ว่าฟุตบอลมาเลเซียได้ก้าวข้ามคำวิจารณ์ในอดีต และพร้อมยืนเคียงข้างชาติชั้นนำของอาเซียน ข้ามมาที่อีกฟากของวงการกีฬาอาเซียน โต๊ะเล็กอินโดนีเซียกำลังสร้างปรากฏการณ์ที่ไม่มีใครมองข้ามได้ ฟุตซอลอินโดนีเซียในช่วงไม่กี่ปีหลังพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติการลงทุนในลีกภายในประเทศการพัฒนาเยาวชนและการเปิดโอกาสให้นักเตะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในต่างแดน ส่งผลให้มาตรฐานโดยรวมสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผลงานในเวทีระดับเอเชียล่าสุดคือหลักฐานชัดเจนว่าอินโดนีเซียไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นแต่พร้อมจะท้าทายชาติยักษ์ใหญ่ของทวีป สไตล์การเล่นของฟุตซอลอินโดนีเซียโดดเด่นด้วยความเร็ว ความดุดันและความกล้าได้กล้าเสียนักเตะมีทักษะเฉพาะตัวสูงกล้าเลี้ยงกล้ายิง และไม่กลัวการปะทะพวกเขาเล่นด้วยพลังและแพสอชันที่ถ่ายทอดมาจากแฟนกีฬาในประเทศทำให้หลายทีมในเอเชียต้องปรับตัวอย่างหนักเมื่อเผชิญหน้ากับอินโดนีเซีย ความสำเร็จเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชค แต่คือผลลัพธ์ขององค์การวางรากฐานอย่างจริงจัง และการเรียนรู้จากความล้มเหลวในอดีต เมื่อฟุตบอลสโมสรอาเซียนกำลังเดือด และฟุตซอลอินโดนีเซียกำลังสั่นสะเทือนเอเชีย ภาพรวมของกีฬาภูมิภาคนี้จึงน่าสนใจอย่างยิ่ง อาเซียนไม่ใช่แค่ผู้ตามอีกต่อไป แต่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงในหลายรายการ สิ่งที่เห็นได้ชัดคือความกล้าคิด กล้าลงทุนและกล้าพัฒนาอย่างเป็นระบบทั้งในระดับสโมสรลีกและทีมชาติความสำเร็จของบุรีรัมย์ยะโฮร์และฟุตซอลอินโดนีเซียคือแรงบันดาลใจให้ประเทศอื่นๆในอาเซียนลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง สำหรับแฟนกีฬาแล้วช่วงเวลานี้คือยุคทองขององค์การติดตามเกมอาเซียน เพราะทุกแมตช์เต็มไปด้วยคุณภาพ เรื่องราวและอารมณ์ร่วมไม่ว่าจะเป็นเกมชิงเจ้าอาเซียนที่ตัดสินด้วยความละเอียดอ่อน หรือเกมฟุตซอลที่วัดกันด้วยความเร็วและความกล้า ทุกอย่างสะท้อนให้เห็นว่ากีฬาไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่คือเวทีที่รวมความฝันความหวังและศักดิ์ศรีของผู้คนทั้งภูมิภาค และไม่ว่าแชมป์จะเป็นใครสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคืออาเซียนกำลังก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ และพร้อมจะส่งเสียงของตัวเองให้ดังขึ้นบนเวทีเอเชียและเวทีโลกอย่างแท้จริง